สบายดี FC ทุกคนคืนนี้จะขอมาสอนวิธีการแก้ปัญหาของคันโยที่หัไซ้เหมือนบนนินความหมายก็คือเวลาที่เฮาไซ้คคำโยเนาะมันจะเป็นเจสซี่คันโยกมันจะดิ่งไปดินมาแบบนี้คือมันจะบนนินนะเวลาที่เฮาไซสคคำโยกหัไซกีตาร์ดุดนหรือว่าเขาไปซื้อกีตาร์ที่ราคามัน ประหยัดนิดนึงออามาใช้งานแล้วมันมันจะคันโยมมันจะบ่ไดมาตรฐานคือแบบนี้คือวิธีการเก๊ก็คือเราจะเก๊แบบง่ายๆเลยเอาไปหาบุลงหรือว่าเอาซื้อบุลงที่เป็นลักษณะเป็นแบบนี้บุลงแบบนี้คือมันเป็นบุลงที่ยุ่ในตัวนอ็อตระเบิดแล้ว เขาซื้อมาแล้วเขาจจะเอามาหั่นใส่เลยหั่นใส่ตัวนี้เดียวจะหั่นให้เบ่งโอเคหลังจากที่เขาเอาตัวบุลงตัวนี้หั่นเข้าไปแล้วมันจะเป็นแบบนี้แล้วบุลงตัวนี้เขาจะใช้ไปตัวแม่นแม่นตัวไปปัดคันโยวตัวนี้ให้เขาให้มันเน้นขึ้นเขาสามารถปัดเขาใช้างานไม่ได้ไดเขาสามารถปัดได ตามความเมาสูงของเขาที่เขาต้องการคือเดี๋ยวนี้โอเคคันโยกมันจนัน้ินึ้นแล้วดิโอเคเขาสามารถหมุนบุนลงตัวนี้ไปตามที่เขาต้องการใช้งานใดๆเขาจะสามารถใช้ไปตามที่เขาต้องการเลยทียนี้คันโยกมันนินขึ้นแล้วมันมันบ่มีอันที่เดินไปเดินเดินมาแล้วถ้ามันยังดินเขาก็จะสามารถหมุนบุนลงตัวนี้เข้าไปโอเคตามที่เขา ต้องการเลยโอเคอืมนิ้นเลยโอเค,อ,เอ,เคอ่าวิดีโอนี้จะขอมาแนะนำเพียงแต่เท่านี้เนาะถ้าเอฟซีทุกคนอ่ามีปัญหากีตาร์เทปินแบนี้ก็สามารถเอาไปนำไซด์หรือว่าเอาไปเห็ดลงเบิง้ง โอเคสุดท้ายนี่ก็ขอขอบใจ f อทุกคนเนาะที่ติดตามผลงานมาตลองลอและขอฝากวิดีโอนี้อีเดือยเนาะขอ,ขอบใจทุกคน